วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้จัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการยกระดับการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ณ ไร่กุสุมา อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี หลังจากพักรับประทานอาหารกลางวันแล้ว จึงได้ลงทะเบียนเข้าร่วมการประชุม โดยนายเขตรัฐม่วงสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การดำเนินโครงการ ดร.ชานรงค์ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม เป็นประธานในพิธี และได้ให้เกียรติบรรยายเกี่ยวกับการยกระดับการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ต่อมานายเขตรัฐม่วงสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้ยกตัวอย่างกรณีศึกษาเกี่ยวกับปัญหาและแนวทางการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในการดำเนินการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในภาคเรียนที่ผ่านมา เพื่อพัฒนาและหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในภาคเรียนต่อไป และในกิจกรรมนี้ได้เชิญวิทยากรพิเศษคือ ครูผู้เกษียณราชการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยครูวิภาจันแจ่ม ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่สามารถเป็นตัวอย่างเพื่อให้ผู้เข้าร่วมการประชุมได้มีแนวทางการแก้ปัญหาต่อไป ครูอดิศรชนะโลกได้กล่าวถึงปัญหาที่ต้องการแก้ไขและพัฒนาที่ท่านได้พบในขณะที่ดำเนินการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในช่วงที่ปฏิบัติราชการที่ผ่านมา และครูณภัสวรรณการสมพิษได้ให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับทัศนคติของนักเรียนที่ผิดเพี้ยนไป และให้กำลังใจครูที่กำลังปฏิบัติราชการในการอบรมสั่งสอนให้นักเรียนได้มีทัศนคติที่ถูกต้องเพื่อจะได้เป็นพลเมืองดีของสังคม ดร.ชานรงค์ยาสุทธิได้กล่าวสรุปปิดท้ายและถ่ายรูปร่วมกัน และในวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ออกเดินทางจากไร่กุสุมา มุ่งหน้าไปยังโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค เพื่อศึกษาดูงานโดยผู้บริหารและคณะครูรวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาได้มีโอกาสเข้าชมคาเฟ่ภายในโรงเรียนซึ่งเมื่อในช่วงเปิดเทอม จะมีนักเรียนเป็นผู้ดำเนินการ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนและครู รวมทั้งบุคคลภายนอก เข้ามาใช้บริการได้ ต่อจากนั้นได้เข้าชมโครงการธนาคารโรงเรียน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสตูดิโอ ห้องสมุด และห้องพิพิธภัณฑ์ ต่อจากนั้นนายธนพล จีรเดชพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค ได้ให้เกียรติเป็นผู้บรรยายการบริหารจัดการศึกษาตามโครงสร้างของโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค และได้รับฟังการบรรยายการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค ต่อจากนั้นได้เดินทางไปศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียงณสวนบุญล้อม เพื่อศึกษาการดำเนินงานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เกิดความยั่งยืน โดยได้เรียนรู้การทำน้ำหมักบำรุงดิน การทำยากำจัดแมลงจากวัสดุธรรมชาติ การเพาะถั่วงอก การทำน้ำหมักผลไม้ และได้เดินชมบริเวณต่างๆในสวนบุญล้อม จากนั้นจึงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ